ข้างหลังบ่
ปะเตี้ยเห็นน่ะเนาะเออคนนี้
เออ
อ่านี่คือตัวขันน้ำมนต์นะท่าน เออเอา
เตี่ยวเจ็ดศูนย์
เอาเด้อใครตาดีก็ได้นะคะ
ไหนใกล้ๆดูสิ โอ้เอาสาธุ
หันจับอีกมาลุง หันจับเบิ่งคักๆแม่
อื่นรวยรวย
อืม พรุ่งนี้รวยๆ <laughs> โอ้ เอฟ ซี ละมักขนาดได้ตัวนี้เลย
เอฟซีมากเนาะ
อืมมักขนาดได้
เห็นแล้วบ่หัน ลุงโรตีหั่นนะ
จบเลยไปแล้ว
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ตาสตาสวยจริง
อัดกรอบไปเลยเอา จัก
อืม
อัดกรอบไว้
เออ เปิดสไนสไนยานสไน
เอา เห็นเป็นเลขหยัง
ไม่บอก
หนึ่ง
แต่ว่าเงินที่ได้นะสามเก้าสี่สอง
เงินได้ไหม
เงินตัวบุญ
หนึ่งหก เก้าเธอเคาะ ก็มักหนึ่งหก
สามเก้าสี่สอง
เจ็ด
อืมยอดเงิน
สามเก้าสี่สอง
อืมสามพันเก้าร้อยสี่สิบสองบาทเงินต้นกันนับรวมแล้ว แต่ว่าคันน้ำมนต์นี่
ยอดยอดยอดที่ไอ้น้องร่วมทำบุญนำกันสามเก้าสี่สอง สามพันเก้าร้อยสี่สิบสองบาท
เออ สาธุ สาธุเออ เออแต่ละคนดูเหมือนจะถูกหวยพรุ่งนี้ <laughs> จะมีโชคพรุ่งนี้ เออ เออ เอาอันนี้ก็เป็นโรงทานนะพี่น้องเอ้ย
เอาให้กันเลย
เอา
เอาแจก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 
เอาโรงทานเด้อ เอา เอาโรงทานโรงทาน
กันรวยน้ำกัน
อืม
โอ้ยมันไหนที่ก็ดีใจขนาดเจอ
ฮะ ไอ้อีตะกี้ก็บ่นนะ
ดีใจอย่างสุดซึ้งเลยเพียไปด้วย
เออ
เออ
เอา โรงทานโรงทาน
เอาข้าวปุ้นกินก่อน
เออเอามามาเอา
เอาก็พูดลงทานก่อน
อืม
เอาลงทานก่อน
เอา
หลานก่อนแจกได้ทุกคนอ้าว
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเขากำลังเขากำลังผลิตอยู่เด้อได้ได้เมดได้เมด ได้ทุกคนยังบ่เมด กำลังกำลัง
เออล่ะบ่หมดแล้ว
เออ มันบ่เมดได้เมด <laughs>
ยังบ่หมด
เออ อืม
แล้วอันไหนนี่แล้วอันนี้นี่
มีครบชุดเลยได้ อืม โรงทาน อืมโอ้คึกคักขนาดเลยโรงทานเฮา พี่น้องเอ้ย เออพะโล้
กินกิน
กำลังผลิตนะ โรงทานการผลิตแห่งประเทศไทย เอ่อเจไลนะท่าน ร้านส้มตำอยู่กุสุมานนะฮะ อ่าอยู่ตรงตลาดสดกุสุมานนะครับ เอ่อพร้อมกับ ชาวบ้านนะ เออ โอ้
ไทยมาเองนะคะ
เขาจะเก็บวิทย์ใจวัดใหญ่
เออ
จับให้กับเจ้าเลยยัง
ไทยโรงงานไทย
เอา
บินหานะเออ
ไทยที่ยังบ่ได้
นี่นะท่านโรงทานนะโอ้ขายดีขนาดเลยโรงทานเบิดเลยได้เนาะ
เนาะยายวิทย์มา
เราจะสองแถวนะ
ให้เขาเข้าให้
ไทยยักเยอะจ้าโรงงานไทยมาเอง
ยายวิทย์ก่อนจักจักคนเป็นเจ้าภาพเลย
ผู้เดียวค่อยนี่นะ
ช่วยกัน
อืม
ช่วยกัน
อันนี้เนาะแป๊บเดียว
อ่า
ใส่มาแป๊บเดียว ช่วยคนเด้อ
อ้าวต่อแถวเอาโรงทาน
แม่มาเรียกมาแทงมาน้ำมาเรียก แถวกับมือ
อืม
เปิดที่มองมีแต่ดี
ขายดีขายดีพี่น้องเอ้ยโรงทาน อ่าตอนนี้ชาวบ้านก็บางส่วนก็ไปยำบักโม่แล้วพี่น้องเอ้ย อ่ายำก็แป๊บก็แป๊บบักโม่แล้ว
เจ๊ไร
อ่า
ร้านส้มตำกุสุมา
อ่านี่โรงทานคือคักคือครื้น
ชื่อเราได้เด้อ อันอยู่กุสุมาแล้วก็ผู้ได้ก้อนอะไรนี่จะ
น้ำ
พี่ได้น้ำคุณน้ำพระเจ้าหันเลย
อืม
ตั้งร้านไม่เด้เจ้าหันเลยนี่นะยากเลย ร้าน
เออได้เจียงเจียงนี่ได้ให้ทำงานได้เด้
ยังอ่ะ
เออ
ยังเจียงยังพุ่งเป็นเจีย
นี่ปะตะวัดโตยะปะตะวัด อัน วีละกี้โต
วิ่งมัน
นนรุ่งเรื่อง
วัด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 ใน
เออ
ที่ละขั้นละ
ฮะ
พ่อมะ
เนี่ยพ่อจะระมือ
พระอาจารย์พล
โอ้
อ๋อ เออจะมาเออหนึ่งเร็วกี่
เร็ว
อ๋อที่อาจารย์มิตรลูน
เออ
เพิ่นให้พร
อิปตะสลาดิ เออ
จ้า
อ่ะสาธุ
ไร
เออ
คนได้เหมือนกันต้องนะ
เอาไหนอ้อในกระปุ้นไหน
อืมนะ
กระปุ้นทางคุณเด้
เออคือคักคือครื้น
สาธุไปเด้อ
อ้าว
แม่ถ้าอ้อไปเด้อไปตามคนนาเด้อไอ้ได้งัวนาเด้
เออ
นำมาละเด้อ ใส่โต๊ะ ใส่โต๊ะ
บ้านจากที่มา
อืม
อะไรคนยังไม่ได้เอานะ
ให้ล่าง
พี่อาทิตู้ละเอานี่ทำไมนะ
เอา
เย็นแล้วไปให้
คึกคักคึกครื้นทุกท่าน อืม
ตักน้ำมาด้วยนะ
อืม โอ้คึกคักคึกครื้น ทางนี้ก็ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย เออลงทานคือกันทางนี้ก็ได้
ทุนแล้วเราได้ทุนแล้ว
อืม
เออเด้อเด้อพูดพูดอยู่
เออ ทางนี้ก็กำลังอันตักมักโม่พี่น้องเอ้ย เออ
แบ่งให้ทั่วถึง
เออเอา วันนี้อิ่มบุญไม่พออาจจะได้อิ่มท้องด้วย นะฮะ
บุญก็อิ่ม
เออเพอเพออ่านมืออื่นอาจจะโชคดีอีก เออเห็นแล้วบอกว่าหันเนาะ เออ <laughs> พรุ่งนี้
พอจะสร้างต่ออีก
เออ ถ้าพรุ่งนี้โชคดีนี่อาจอันวันถัดไปอาจจะได้กองเนาะ กองตีเวลาอันสวดเสร็จอะนะวิวินะ
กองนักชลาสันข้าว
เออได้ฮัสลาสันเข้าขั้นมืออื่นดวงดีดิ <laughs> เออเอาขอให้ดวงดี
อาจจะได้ชลาสันข้าว
เออ ขอให้ดวงดีบ้าง
แต่ที่ก็แรกปัตโยน้อย
เอา
มันใหญ่
นี่ทุกท่านบรรยากาศ อืม
โอ้มือเคลียร์จนรถ อะไร
เอาบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย
คนมีชื่อหรือยังเนี่ย คนมีชื่อสำนักสงฆ์หรือยัง
อันไหนนี่บ่ยัง
ยังไม่มีชื่อ
ยังบ่มี ไม่รู้สำนักสงฆ์อะไร
ไม่มีหรือว่าท่านไม่ยอมบอกเราหรือว่าท่านลืมบอกหรือยังไม่บอก
ยังบ่มีดอก
อยากอยากละตก
เออ
แยกนะแยกจะไปกับหันไปได้
เออเอาเอาแบ่งแนวกิน เอาแบ่งกันกิน ไปไปมากินเขา มาเรียงภาษาไหนอ่ะเจียภาษาไหนอ่ะ
เออยาวเลยเนาะ
เออเอาตั้งวงกินที่เลย
เออตั้งวงเลย
เออยืนเอาเลยเนาะ
ยืดยาวมีมีเก้าอี้ให้เอิร์ดเด้
ยืนแล้วอันจังบืนไปแล้วนะ อ่ะแบ่งแบ่งแบ่ง อ่ะแบ่งกัน
ข้าวก่อน
เออ แบ่งกับเขาบัดนี้กินเขา
อ้าวบัดนี้ถึงเวลาสำคัญแล้วนะคะ
อืมถึงถึงเวลาญาติโยมแล้ว
ถึงเวลาของ
เออไปล้างมือก่อน ไหนนะให้ออโต้ไหนนะให้นะ
อาหารน่ะ
อะไรกำลังเอาดึงแบงค์นะ เจ็ดที่ไหนนั่นก็ไปยักด้วย
เบาหวานเบาเวนนะหาเกียนะ ได้
อืม วะ
มาเอาว่าหาดีจ้า แม่กระเบื้องค่ะ
อืม
นะคะ
นี่น่ะคุณนี่น่ะยายนี่น่ะมันนี่นะ
เออเข้าพัก
เถอะเจียเจให้ตัว
ไปเองหูโตะหูตังหูน่ะ
เย็นเย็นอ่ะ
อืม
จ้าจ้าจ้า
ละมากิน